สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชม อีโคคาร์เครื่อง 1,200 ปี 2016 มือเดียวป้ายแดงครับ คันนี้สภาพสวยๆครับกับ Suzuki Ciaz นะครับ เครื่อง 1,200 อีโคคาร์กว้างขวางและก็ใหม่เอี่ยมเลยครับ ไมล์ประมาณ 76,000 กิโลเมตรนะครับ รถสวยสมบูรณ์สภาพเดิมโรงงานนะครับ 258,000 บาทนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ กับรถสวยๆสภาพแบบนี้นะครับ ได้ปี 2016 ผ่อน 5-6,000 โดยประมาณนะครับ ผ่อน 5 ปี 6 ปีได้ครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับ มินบุรี บริการจัดส่งทั่วไทย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ สีดำเงางามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับ ดูแลดีมากๆนะครับ ใครที่กำลังหาใช้งานนะครับ ได้สภาพได้ราคาทน แล้วก็กว้างขวางนั่งสบาย สวยใหม่เอี่ยมเลยครับ นี่เลยครับ Suzuki Ciaz เป็น Eco Car ที่น่าสนใจอีกแล้วนะครับ ถ้าเน้นปีใหม่ๆ สภาพกับราคาคันนี้แจ่มเลยครับ ไปเดินที่อื่นก็ได้นะครับ เขาน่าจะเปิดกับประมาณสักเกือบ 300,000 นะครับ วันนี้ผมเปิดในราคานี้ครับ 258,000 บาทโดยประมาณนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ การันตีไม่มีชนเลยครับ ขอย้ำนะครับว่าไม่ชนเลย คันนี้สวยสมบูรณ์นะครับ เครื่อง 1,200 Eco Car กว้างนั่งสบายใหม่ เน้นใช้งานนะครับ ได้รถสภาพใหม่ๆ ตัวนี้ก็ลองชมและพิจารณาดูนะครับ ค่อนข้างจะหายากด้วยนะครับ Suzuki Ciaz เนี่ย โดยปกติแล้วก็จะถือว่าเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับ ด้วยความกว้างขวาง และเป็น Eco Car เครื่อง 1,200 นะครับ ไม่ได้อืดนะครับ ตัวเนี้ยเป็น Suzuki ที่ไม่อืดนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติ ถ้าใครกำลังหารถใช้งานนะครับ เน้น Eco Car ผ่อน 5,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ก็จัดไปในปี 2016 เลยนะครับ รถสวยนะครับ ไมล์แท้นี่เลยครับ 76,000 กิโลเมตรตีไปแบบนั้นนะครับ รถสวยสภาพแจ่มมากๆนะครับ ใครที่หาใช้งาน Eco Car เป็นทางเลือกสำหรับยุคนี้นะครับ หรือไม่ว่าจะยุคไหนก็ตามนะครับ ก็ประหยัดครับ ไม่ต้องไปถึงรถไฟฟ้าแล้วครับ ถ้าเน้นประหยัดจริงๆเนี่ย ก็ซื้อคันนี้ผ่อนชิวๆแล้วก็เติมน้ำมันไม่แรงไม่แพง เน้นเอาไปใช้งานเดินทางใกล้ไกลอำนวยความสะดวกให้กับคนในครอบครัวและตัวท่านเอง ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ผ่อนชิวๆเติมน้ำมันก็ไม่แพงเหลือเงินอีกเยอะครับ เหลือเงินเก็บแน่นอนนะครับ ซื้อรถตามกำลังและท่านจะมีความสุขในการผ่อนและการใช้งานนะครับ โดยรวมถือว่าสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ นี่นะครับเขาแค่เดินสายไฟใหม่นะครับ ไม่ได้มีอะไรที่แปลกไปจากนี้นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่ชน หน้าเดิมท้ายเดิมไม่ชน รถสวยสภาพเดิมโรงงานนะครับ ใครที่กำลังหาใช้งานก็ฝาก Suzuki Ciaz ปี 2016 มือเดียวป้ายแดงสภาพกิ๊บๆไว้ฝากให้กับสมาชิก มาชมมาเช็คก็ได้นะครับ จัดส่งให้ได้ทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ทั่วไทยรับประกันได้รถแน่นอนนะครับ รถสวยแจ่มขนาดนี้จะถูกใจสมาชิกท่านใดบ้างหรือไม่นะครับ ฝากไว้พิจารณาแบบเน้นๆนะครับ ไม่ค่อยได้เจอนะครับ หรือไม่อาจจะไม่ได้เจอบ่อยๆแบบนั้นนะครับ ไม่ค่อยมีมานะครับ Suzuki